Press play, let's go. Life in H D, you know Jeterer.
เมื่อกี้เขามีแบบเดินสวนสนามเนาะ แล้วก็ถ่ายไม่ทันนะ ถ่ายได้แบบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะไปละนะ เพราะเหมือนไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเหมือน เขาไม่น่าจะ ให้เปิด เข้าไปนะ หรือถ้าเข้าไปก็ มันน่าจะมีแถวที่แบบ เยอะ มากอยู่ตรงนู้นนะ เออ วันนี้เรามาหนีหนาวที่เอ่อร้านชื่อว่า Carpo นะครับผมซึ่งเป็นร้านคาเฟ่นะครับขายพวกเอ่อ hot chocolate ขายกาแฟใดๆแล้วก็มีแบบกรีกโยเกิร์ตมีไอติมอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดนะครับผมเออน่ากินว่ะ ต้องได้กินนะกรีกโยเกิร์ต ไปสั่งก่อน นะ เราควรกินเลยหรือว่าเรา ควรใส่เข้าไปใน อ๋อไม่ไม่ควรกินเลยหรือใส่เข้าไปในนี้ เออไม่ใส่ละรู้สึกว่ามันเข้มข้นมันกิน hot chocolate ขอกิน มือแข็งมากทุกคนคือแบบ เดี๋ยวให้ดู กรีกโยเกิร์ตน่ากินมาก อืมกรีกโยเกิร์ต น่ากินอยู่นะ กับบรรยากาศ ใดๆ hot chocolate ไหวอยู่กับกรีกโยเกิร์ต น่ากินนะ หนาวมาก โหได้ hot chocolate แล้วก็แบบ perfect มันไม่หวานมากมันโหมันช็อกโกแลตเน้นๆอะ เดี๋ยวให้ดูสีเนี่ยแหละตอน มันแบบ แดงเกิน คือแบบ มันเข้มข้นเกิน ลำบากกันบนเนี่ย อยากให้ทุกคนได้ดูเนี่ย ช็อกโกแลตมันเข้มเกิน แล้วมันอร่อย คาโคนะคาโคนะ เอาแล้วนะจะชิมแล้วนะ เฮ้ย คือรสชาติมันแบบ เป็นกรีกโยเกิร์ตที่มันมันมันไม่เปรี้ยวเกิน แล้วก็ ตัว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 โยเกิร์ตอะมันนุ่ม นุ่มมาก แล้วก็ บวกกับไอ้พวกผลไม้ที่มัน on top หรือว่าพวกธัญพืชต่างๆเนี่ยมันก็เข้ากันได้ดีมาก เดี๋ยวลองดูราสเบอร์รี่ อร่อยอร่อย ดีเลย ดี มากๆปิดท้ายกัน ปิดท้ายด้วยคำนี้ ปิดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด งง อ่ะคำนี้ เดี๋ยวจากลาด้วยคำนี้ครับ อืมอร่อย มาถึงแล้วนะครับร้าน เซอร์โคโลใช่ไหม น่า น่าจะใช่ร้านนี้หรอ ใช่ไหม อ๋อนี่ไงถูกละ ถ่ายรูปนี่ เซอร์โคล่าเซอร์โคโล โพโพแลอะไรอย่างเออเนี่ยแหละ คือบรรยากาศดีมาก Hi, I have a reservation for two people.
Many.
Uh, J E T J Nipit something at eleven thirty.
J
Yes, E T
E
T J not G J J. โอ้บรรยากาศคือแบบสวยงาม
Enjoy.
บรรยากาศโอ้โหดีมากแม่เอ้ยทุกคนดูบรรยากาศได้ยินไหมอะเออน่าจะได้ยินแล้วดูบรรยากาศดิ Thank you. เดี๋ยวให้ดูเมนู เมนูจะมีเอออะไรเหรอ ยากนะมันเป็นอาหารอิตาเลียนนะทุกคนแล้วก็แบบบรรยากาศดีอยู่อืมอืมอันนี้ว่าอันนี้พิซซ่านี่พิซซ่าราคาราคาถือว่าแพงไหมอะไม่รู้อะโอเคเดี๋ยวเราสั่งก่อนก็คือจริงๆอะเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้สัก <coughs> เนี่ยก็คือจริงๆสั่งแค่สองสองอย่างก็คือน่าจะอิ่มแล้วโอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึงคือมันบรรยากาศแบบดีมากดูดิและแล้วสปาเกตตี้ก็มาแล้วนะครับพิซซ่านะครับโดนเฉือนไปแล้วนิดนึงสปาเกตตี้กินแค่นี้แหละครับคือไม่รู้จะกินหมดไหมด้วยซ้ำเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเนาะอ่ะเรามาชิมพิซซ่ากันทุกคนรสชาติก็คือ original ต้นตำรับอิตาลีแท้ คือมันจะมีความชีสความมะเขือเทศความ ไอใบเขียวๆอ่ะ ใบเขียวคืออะไร
เบซิล
basil เนาะ
โหระพา
โหระพา อืม ต้องกินรวมกันแล้วมันเข้ากันแบบงง แต่ด้วยความคนไทยอ่ะ อยากได้ซอสมะเขือเทศ แต่ถ้าใส่ก็คือโดนด่า อืม เดี๋ยวเอาสปาเกตตี้ คือมันมีความ creamy มากอ่ะ ลอง อืม ชิมไปยัง ถ้าตรงๆนะคืออร่อย คืออร่อยแบบ คือมันเป็นรสชาติแบบ เป็นซอสมะเขือเทศอ่ะ ที่มีความเปรี้ยวนิดๆถ้านึกรสชาติไม่ออก แม่งเหมือนขนมจีนน้ำเงี้ยว จริงๆลองลองชิมลองชิม เหมือนขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะ ขออีกสักคำอร่อยนะอร่อย คือเขาจะใส่หมูด้วยนะทุกคน หมูมะเขือเทศ แล้วก็โรยด้วยผงชีส something อะไรอย่าง แล้วรสชาติมันจะเป็นแบบเปรี้ยวมะเขือเปรี้ยวมะเขือเทศเนาะ ซึ่งมันเป็นมะเขือเทศที่แบบมะเขือเทศน่าจะมะเขือเทศสดอะ ทำเป็นซอสอะไรอย่างเงี้ย <coughs> พอกินไปมันก็จะแบบได้ทั้งหมูเส้น ซอสมะเขือเทศใดๆ อร่อย อารมณ์ขนมจีนละ ขนมจีนน้ำเงี้ยว แบบแห้ง ขนมจีนนะ อันนี้อันนี้พริกไทยดำใช่ปะ
ใส่ไปเยอะมากเลย
มันไม่ได้เลย มันไม่ได้ความพริกไทยเลย อันนี้คืออะไรอ่ะเกลือปะ ไม่ใส่ละเกลือ เปรี้ยวใช่ไหม มันคือขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะ เพราะเพราะว่ามันเพราะมันมีความสไอมะเขือเทศไง
มันไม่มีโปรตีนเลย
มีมีหมู เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย จะลำบากนิดนึงนะเพราะโต๊ะมันเล็กมาก
จบเยอะจริง
ใช่ไหม ขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่คืออร่อย ฉบับอิตาเลียนแท้ อ่ะขอพิซซ่าอีกสักหน่อย ขอครึ่งนี้เลย ที่อยากกินซอสเพสโต้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้าโฮลฟูดแล้วก็ไปซื้อไอ้นั่น
No problem นะ แวะได้
แต่ซอสเพสโต้นี่
ไม่
มันก็อิตาเลียนนี่เปล่าทำไมร้านนี้มันไม่มีวะ
คนเยอะมาก เริ่มเยอะ
เออมันเริ่มแบบใกล้เที่ยงแล้วไงเรามาก่อนเที่ยงอ่ะ ไม่มีรีวิวนะครับเอาเป็นว่าร้านบรรยากาศดีอร่อย ที่มาเพราะว่ารีวิวแบบ เกินสองหมื่นเนี่ยแล้วก็รีวิวแบบเยอะมากแบบ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ถ้าจำไม่ผิด
แต่อร่อยจริงอะ
อืมสไตล์อิตาเลียนอ่ะ
ที่อยากลองไวน์เลย
ซื้อเป็น glass เลย
คลาสคลาส ไปขอซื้อเองนะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องจ่ายอยู่
สปริต ขอ split bill split bill ได้
ไม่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  เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบว่า ไม่ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะมีแค่สองอย่างพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้อร่อยทั้งคู่นะครับคือรสชาติของสปาเกตตี้เนี่ยจะแบบ รสชาติเข้มข้นกว่าแล้วกันก็คือนึกถึงขนมจีนน้ำเงี้ยวเลยแต่ว่าพิซซ่าก็จะรสชาติอ่อนๆเป็นแบบรสชาติแบบ มะเขือเทศอ่อนๆอืม ซึ่งอร่อย ถ้ากินอุบาทมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Borough Market แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะกำลังจะไปตามหานะครับ ก็คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ต สมัยไหร่ล่ะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะครับผม
อะไรไหน ข้าวเหรอ แล้วสตรอเบอรี่เขาอยู่ไหนสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะเอ้ยสตรอเบอรี่ อันนี้เหรออันนี้เหรอ
อ่า Not that nice.
มันมันคืออันนี้เหรอ
แบบคนนี้ซื้อได้ปะที่มันเป็นแบบทะเลทะเล
คนเยอะมากอะไรนะ
เห็นที่เขาซื้อปะเห็นที่เขากินว่าเป็นข้าวแล้วก็มีทะเล
อ๋อข้าวเหลืองๆนะ
เออเออเออ
อยู่ตรงไหนวะ
นี่ไง
อ๋อนี่นี่ป่ะนี่ป่ะเอาเลย เอ่อปลายแถวอยู่ตรงไหนวะ
อยากอยากอันก็
อ๋อนี่ไงนี่ไง นึกว่าจะถึงแล้วมีม้วนตรงนี้อีกมีม้วนด้านหลังอีก คือเรากำลังไปซื้อเอ่อสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะครับผม คือต่อแถวนึกว่าแบบ นึกว่าต่อแถวอันเนี้ย เครื่องเล่นอะ เชี่ยม้วนเก่งเหลือเกินแถว แต่น่ากินอยู่นะเอาจริง
น่ากินมาก
เออถ่ายถ่ายคลิปให้หน่อย อยากเอาไปลงไอจีด้วย
Who's next, guys?
just one อ่าให้ดูนะครับ
Who's next, guys?
นี่มาแล้วก็คือแข็งหมดกว่าจะหาที่กินได้ก็คือแข็งละ แข็งหมดอะ ไม่ได้ช็อกโกแลตเลย อ่ะครั้งนี้ละ อืม โอเคโอเคนะสตรอเบอรี่หวานอะ อร่อยอยู่ ลอง
ดีนะใหญ่หน่อย
อร่อยไหม
อืม
เอออร่อยเนาะแค่แบบเป็นสตรอเบอรี่แบบราดช็อกโกแลตก็อร่อยได้ อ่ะอีกสักคำหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปละไปหาร้านอื่นกินต่อ ไม่ได้ช็อกโกแลตเลยอะ
แข็ง
ช็อกโกแลตคือแบบ
ซูม มันแข็งแล้ว
แข็งไปแล้วอะ อุ๊ย จากลาด้วยคำนี้ นี่ไง คนต่อคิวเยอะมากแบบงง แล้วทุกคนถือนะจ๊ะอีข้าวเหลืองข้าวเหลืองซีฟู้ดอะ
Guys, try to use your cash, guys. Try to use your cash. Cash prefer. Easy pasta.
Sorry, only cash?
No, we accept card.
อ๋อโอเคโอเค
We prefer cash, sir.
โอเคโอเค sure อยากถามว่า what is called แต่กว่ากว่าดูเสลอมันคือเหมือนกันไหมวะสองอัน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เอาเหรอ อ๋อก็คือทำไว้แบบสองหม้อสามหม้ออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
They accept card นะแต่กูงงเมื่อกี้นึกว่าแม่ง cash only นึกว่า cash only โอเคประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมเลย
เงียบ
ก็ดี ไม่คือจริงๆอ่ะมันก็อร่อยแหละแต่ว่ามันคือเราแบบ <coughs> ไม่เคยกินไงมันคืออะไรยังไม่รู้เลย
เกอรี่ปะ
มันก็คือเคอรี่อันหนึ่งอ่ะอืมจากข้าวนี่เหมือนแบบ ไม่เค็มขนาดนั้นคือกลมกล่อมอยู่ แต่ว่า texture มันจะแบบแปลกๆอะแบบ ไม่เคย คือมันไม่เคยกินอ่ะ เออ อยากกินหอยโอ้ยแกะยากงั้นมาละเฮ้ยก็ง่ายนะ หอยแกะง่ายอยู่ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ตากล้องกินละ เดี๋ยวขอคำสุดท้าย จากลากันด้วยไก่ เอ้ยมันมีไก่ด้วยเหรอ มีทั้งไก่มีทั้งซีฟู้ด
ไก่ก่อนแล้วเขาค่อยมาคลุกซีฟู้ด
คงงั้นคลุกไก่ก่อนแล้วค่อยคลุกซีฟู้ดโอเค
ขอซูมหน่อยว้าว
เอ่ออันนี้คือเขาเรียกว่า Tower Bridge นะ ตอนนี้เราอยู่บน London Bridge นะครับผม แล้วก็เก็บวิวที่นี่ Tower Bridge ไป เดี๋ยวเรากำลังไปเอ่อ National Gallery ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า เพราะว่าจองไว้สี่ครึ่ง แต่ว่า ตอนนี้คือจะสี่ครึ่งแล้ว แล้วก็กว่าจะ ไปถึงก็ประมาณห้าโมง ไม่รู้ว่าเขาจะให้ เข้าหรือเปล่านะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เอ่อ National Gallery แล้วนะครับ ในที่สุดก็ได้เข้ามา ก็ ถือว่ามันก็เหมือนเป็นแหล่งรวมเอ่อ ศิลปะเนาะ ทั้งหลาย คือถ้าใครชื่นชอบแบบพวก งานศิลปะนี่ก็คือมาดูได้แบบ อย่างแบบ แบบชอบอะ ดื่มด่ำไปกับศิลปะ อืมก็คือจริงๆแนะนำให้ให้จองมาเนาะคือมันจะมีอยู่สองแถวแถวแรกอะมันจะเป็น entry ที่แบบ มันไม่ไม่ได้จองอะแล้วเขาเขาจะต่อแถวยาวมาก เหมือนที่ผมเคยแบบว่า ถ่ายถ่ายรูปให้ดูอะแล้วก็มีแถวยาวมาก แล้วบางทีเขาจะไม่ให้เข้าเพราะว่าคนมันเยอะเนาะ เออแต่ว่าผมอะจะจองผ่านเว็บของมัน คือจองฟรีแหละเข้าฟรี ก็จะสามารถเข้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งด้านขวาอะไรเงี้ย แล้วก็เอาตั๋วให้เขาดู ก็ก็จะสามารถเข้ามาได้เลยโดยแบบไม่ต้องต่อแถว อืม <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไป พลิกไปดูอีกอีกอีก อีกด้านหนึ่งแล้วกันเนาะ ไป คือมันก็จะเป็นห้องห้องห้องแล้วก็มีแบบพวก ศิลปะต่างๆใดๆเยอะแยะไปหมด
คือจริงๆแล้วที่นี่นะครับก็มีภาพ หลากหลายมากมายนะครับ มีหลายห้องเลยนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเรื่องของงานศิลปะแล้วก็ history ต่างๆนะครับ
ก็คือ คนดูคลิปนี้ก็คือ ไม่ต้องมาแล้วตรงเนี้ย เห็นหมดละ ล้อเล่น นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือเขาวาดแบบ สวยอะ ละเอียดด้วย ถือว่าเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ไปเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะสนุกกันนะ หรืออาจจะไม่สนุก ก็ มีอะไรติชมได้นะครับ แต่แค่อย่าขอขออย่าด่าพอละ เนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ไปกินข้าว ที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปที่สาม นะครับคลิปที่สามลอนดอน เออโอเค